พ่อถูกคุณไสย สวัสดีค่ะ เรื่องที่พลอยจะมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่โคตรจะน่าเหลือเชื่อมาก พลอยคิดว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการโดนของมาบ้าง แต่มันยากนะคะที่จะเชื่อ โดยเฉพาะสมัยนี้แล้วด้วย ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริง เรื่องที่จะเล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพลอยเองค่ะ มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่สิต้องพูดว่าเกิดกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นกับพ่อของพลอยเอง ครอบครัวของเราอาศัยอยู่กันที่จังหวัดหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พ่อของพลอยท่านทำงานเป็นข้าราชการค่ะ มีตำแหน่งที่สูง เป็นบุคคลที่มีหน้ามีตา มีชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านเป็นคนที่ขยันทำงานมาก เรียกได้ว่างานไม่เสร็จพ่อก็จะไม่กลับไม่พัก ไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์หยุดราชการใดๆ พ่อก็จะไปทำงานเสมอ ท่านเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร จนบางครั้งพวกเราก็น้อยใจ ว่าทำไมพ่อไม่หยุดงานแล้วไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง แต่ก็เข้าใจค่ะที่ท่านทำก็เพราะครอบครัว เพราะรายได้หลักของครอบครัวมาจากพ่อคนเดียว ท่านไต่เต้าจากตำแหน่งเล็กๆขึ้นมาเป็นระดับสูงได้ และท่านไม่เคยฉ้อโกงเงินหลวงเลย คือเราภูมิใจมากที่มีพ่อที่เป็นคนดีแบบนี้ ตั้งแต่เราเกิดมาจนตอนนี้เราอายุ สิบแปด ปีแล้ว เรายังไม่เคยเห็นพ่อทำบาปเลย แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าไม่นับตบยุงอีอี เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัวเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติทุกวัน จนวันหนึ่งพ่อกับแม่เรากลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีอะไรค่ะ ทุกอย่างเหมือนจะปกติ จนกระทั่งเย็นวันนั้นยายเรามองหน้าพ่อเรา แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเป็นไรหรือเปล่าลูก ทำไมหน้าซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า และคงด้วยความกังวลของท่านมั้งคะ หลังจากกลับต่างจังหวัดก็เลยไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ จริงๆพ่อก็ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว บวกกับที่พ่อสังเกตตัวเองว่าตอนถ่ายอุจจาระมันมีสีคล้ำๆ ปวดหลังบ่อยๆ แม่บอกว่าพ่อชอบบ่นว่าที่นอนมีอะไรหรือเปล่านอนไม่ได้เลยเจ็บไปหมด เหมือนมีเข็มมาทิ่ม แล้วคือพ่อก็ไม่ได้นอนเลยจริงๆ หลังจากไปตรวจก็มีนัดวันส่องกล้องที่ส่องเข้าไปในปากพ่อเรา ก็ไปส่องคือเราสงสารพ่อมาก พ่อบอกเจ็บมาก ปวดท้องปวดมากแล้วพ่อก็ร้อง มันเป็นภาพที่แย่มากเราร้องตามสงสารพ่อ ได้แต่บอกว่ามันคงเป็นผลข้างเคียงเดี๋ยวก็หายมาตรวจดีแล้ว จะได้รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลืมบอกไปพลอยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ มาเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่ม สี่ สอบทุนจากใต้มาค่ะ หวังจะช่วยแบ่งเบา และอยากเรียนพิเศษที่ดีๆ ทำให้ช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่กับพ่อเลย ได้ยินแค่สิ่งที่แม่เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ววันที่ผลตรวจออกก็มาถึงแม่บอกว่าเจอก้อนเนื้อ แต่โชคดีที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ก็ต้องตัดออก แล้วก็นัดวันตัดนู่นนี่ ก่อนจะผ่าตัด พ่อก็ต้องเข้ามาตรวจตามที่หมอนัดอยู่บ่อยครั้ง คือเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ เราสงสารพ่อมาก พ่อเคยพูดว่า ถ้ารู้ว่าเจ็บขนาดนี้ไม่มาตรวจดีกว่า นี่มากี่ครั้งก็เจ็บทุกครั้ง ถ้าไม่มาคงไม่เจ็บ เรานี่แบบน้ำตาไหล ได้แต่ให้กำลังใจ บอกพ่อสู้ๆ อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว หลังจากพ่อผ่าตัดคือตัดกระเพาะออกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมาก พ่อกินไรไม่ได้เลย ก็พยายามกินคือผอมมาก เรากลับมาตอนนั้นพ่อก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว หมอให้พักรักษาตัวอยู่บ้าน แต่พ่อก็ไม่ยอมพัก จำได้ว่าพักได้แค่อาทิตย์หนึ่งมั้ง แล้วพ่อก็ไปทำงานต่อ เรียกคนขับรถมารับทุกวันทนเจ็บเพื่อไปทำงาน บางครั้งก็ทำไม่ไหวพอถึงที่ทำงานก็ขึ้นไปห้องพักไปนอน บอกแล้วว่าพ่อเราเป็นคนขยันขยันเกิน เราจำได้วันนั้นเราอยู่บ้านเรา ตื่นเช้าเพื่อจะไปสอบทุนเพื่อย้ายโรงเรียน พ่อกำลังเต้นแอโรบิกหน้าทีวี พ่อหันมามองเราแล้วพูดกับเราว่า พ่อเจ็บจังเลยลูก พ่อจะตายแล้ว พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้ พ่อก็เคยพูดว่าพ่อเป็นมะเร็ง แต่เราถามแม่แม่บอกไม่ได้เป็น พ่อเป็นแค่เนื้องอกธรรมดาแล้วก็ตัดไปแล้ว ตอนนี้คือรักษาตัวอยู่ พอเราได้ยินพ่อพูดแบบนั้น เราก็จะแบบเฮ้อ พ่อคิดมากจริงๆมะเร็งอีกละ เดี๋ยวก็หายพูดอยู่ได้ คือด้วยความที่เราไม่อยากให้พ่อคิดเราเลยแบบพูดงั้นไป เพราะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นมะเร็งจริงๆ และแม่ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ จนกระทั่งเวลาผ่านไป เจ็ดถึงแปด เดือน อาการของพ่อก็ทรุดลงแม่โทรมาบอกเราว่า พ่อเข้าโรงพยาบาลกินไรไม่ได้มาเกือบอาทิตย์แล้ว กินแล้วอ้วกออกหมด ผลปรากฏว่าลำไส้พันกันต้องผ่าตัด ปีนี้พ่อผ่าตัดสองครั้งแล้ว ปกติพ่อเราเป็นคนอ้วนอ้วนมาก ผ่ารอบแรกคือผอมแล้ว แต่ผ่ารอบนี้ เขากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากอาหารจากทางสายยาง มีสายระยงระยางเต็มตัวพ่อไปหมด อยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนอาการไม่ดีขึ้นเลย กินแล้วก็อ้วกออกมาหมด แม่บอกว่าเหมือนพ่อจะไปหลายครั้งแล้ว คือแบบมันแย่มาก เรานี่อยากกลับไปหาพ่อมาก ทุกครั้งที่แม่โทรมาเราภาวนาเสมอว่าให้มีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก่อนสอบหนึ่งอาทิตย์แม่โทรมาหาเราบอกให้กลับมาดูพ่อ เรานี่ช็อกมากกลัวไปหมดไม่กล้าถามว่าเกิดอะไร ได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อ แล้วภาพที่เราเห็นตอนเรากลับไป คือพ่อเปลี่ยนไปมากตัวผอมร่างกายเหมือนหนังหุ้มกระดูก เราจำพ่อแทบไม่ได้เราเข้าไปหาเขากอดเขา แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำมาร้องไห้ เราสงสารพ่อไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ เช้าวันนั้นแม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน ยายเอาดวงพ่อไปให้หมอแถวบ้านดูเขาตกใจ แล้วก็พูดว่าโดนของของหนักด้วย มันทำให้กินไม่ได้เลยเอาตายอย่างเดียว ของอยู่ตรงหน้าท้องข้างซ้าย หนักมาก ให้เอาน้ำมนต์ไปให้กินนะเราก็รีบขับรถจากต่างจังหวัด มาให้แม่เราที่โรงพยาบาล พ่อกินน้ำมนต์นั้น ได้คืนเดียว ตอนแรกท้องพ่อมีรูที่เป็นจากการผ่าตัดเล็กๆ แต่อยู่ๆมันก็ปริกลายเป็นรูใหญ่ทำให้มีน้ำที่เป็นของเสียในท้องไหลออกมา หมอบอกว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงน้ำนั้นต้องออกมาอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยไว้แบบนั้น เราอยู่เฝ้าพ่อได้สามวันก็ต้องขึ้นกรุงเทพไปสอบ ก็ว่าสอบเสร็จเดี๋ยวจะกลับมา ก่อนไปเราก็กราบเท้าพ่อจุบพ่อ เราบอกพ่อว่าห้ามเป็นไรไปก่อนนะ เดี๋ยวพ้อยขอไปสอบก่อนละเดี๋ยวกลับมา รอพ้อยเป็นทันตะก่อนนะพ่อ พ่อแกก็อือบอกรีบไปได้แล้ว เดี๋ยวตกเครื่องพ่อไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็ไป ใครจะไปรู้ว่านั่น จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำแบบนั้นกับพ่อ แล้วก็เกิดเรื่องราวประหลาดหลายๆอย่างขึ้น คือพ่อเรามีคนขับส่วนตัว ซึ่งพี่เขาเป็นคนดีมาก พ่อเราเลยรักและสนิทกับพี่เขามาก คนขับรถพ่อก็เล่าให้ฟังว่า พี่เขารู้จักกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้ววันนั้น พี่แกก็ไปขับรถให้ผู้ใหญ่คนนั้น แล้วเหมือนทุกอย่างมันประติดประต่อกัน อยู่ๆก็คุยกันและเล่าเรื่องที่ดูดวงพ่อเราว่าโดนของให้ผู้ใหญ่ฟัง เขาก็บอกเนี่ยเขารู้จักหมอคนหนึ่งเก่งมาก เป็นแขก ลูกสาวแกก็เคยโดนของเกือบตายเหมือนกัน ดีที่ช่วยได้ทัน แกบอกไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอยากช่วย ทั้งที่จริงๆแกจะไม่ยุ่งก็ได้ มันรู้สึกแบบแกต้องช่วย เช้าวันต่อมาทางหมอนัดกับแม่เราที่บ้าน ประมาณว่าให้ไปดูของที่บ้าน ตอนนั้นที่ไปก็มีแม่กับพี่ชายคนโต พอไปถึงหมอเขาก็เดินวนไปมาตรงหน้าบ้าน สักพักแกก็พูดขึ้นมาว่าของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่พื้นหน้าบ้านเราซึ่งมันมีปูนฉาบอยู่ เขาบอกว่าให้ขุดทุกคนแบบมองหน้ากัน ไม่รู้จะเชื่อดีไหม แต่ก็ทำตามที่หมอบอก ไปเอาจอบมาขุดก็ไม่เจออะไร หมอบอกขุดลึกอีกหน่อย ขุดไปสักพัก เฮ้ยเจอว่า มันเป็นเหมือนผ้าแบบเศษผ้าเป็นเส้นยาวๆสีแดง มีเส้นผมเป็นมัดๆที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน มีตะปูประมาณ ห้าถึงหก ตัว และที่มันชัดเจนสุดๆ คือมีตัวอักษรเขียนอยู่ในนั้นเป็นยันต์ และเขียนว่าห้ามรับราชการตาย นอกจากนั้นยังมีลักษณะคล้ายหนังสีดำ ที่ตัดเป็นรูปตุ๊กตา มีรูปปืนยิงที่หัว ประมาณว่าเอาให้ตายทุกทางเลย ทุกคนอึ้งมาก ไม่มีใครอยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ทำพิธีแก้ของแต่เขาบอกว่า หมอที่ทำเนี่ยแก้ได้อย่างเดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเงียบเงียบไว้ว่าเรารู้แล้ว หมอเขาบอกว่ามันทำมา ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนใกล้ตัวเป็นคนทำ ทะเลาะกันเรื่องเงิน คนขับรถพ่อก็ไปสืบสืบมาก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรมากมาย พอกลับไปที่โรงพยาบาลพ่อเรากำลังนอนอยู่ พี่เราอีกคนก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตอนที่แม่กับพี่ไปที่โน้นกัน พ่อบอกปวดท้องมาก ตอนนี้คือพ่อเราใส่หน้ากากออกซิเจนอยู่ พ่อเขียนใส่กระดาษว่าบอกหมอให้เอาแม็กออกจากท้องพ่อที ทุกคนก็ได้แต่งง หลังจากนั้นตอนเย็นพ่อแกก็อาการดีขึ้น พ่อก็บอกว่าดีจังสบายท้องแล้ว หมอเอาออกให้แล้วสินะ ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากัน มีแต่แม่ที่คอยคุยกับพ่อถามนู้นนี่พ่อ ตอนนั้นพ่อเริ่มเลือนจำไรไม่ค่อยได้ เริ่มเพ้อแล้ว แต่ละเรื่องที่แกเพ้อออกมาคือเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลย ถามว่ารู้ไหมว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหน พ่อไม่สบายนะ พ่อต้องรักษาตัวเองก่อน อย่าไปห่วงเรื่องงาน ให้พ่อต้องรักษาตัวก่อน แล้วค่อยไปทำงาน พาแม่ไปเที่ยวทะเลที่พ่อบอกไง แม่เราร้องไห้บ่อยมาก แทบจะทุกครั้งที่พูด แม่เชื่อตลอดว่าพ่อต้องหาย ไม่หรอกต้องบอกว่า ทุกคนเชื่อว่าพ่อต้องไม่เป็นอะไร อ้อ เรารู้ความจริงมาอย่างหนึ่ง คือวันที่เรากลับมาหาพ่อย่าเราก็มา ย่าเราบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งคือเราเพิ่งมารู้วันนั้น ว่าที่ผ่านมาเขาปิดมาตลอดไม่อยากให้พวกเราคิดมากกัน แต่แบบเราก็ยังไม่เข้าใจทำไมไม่บอก ถ้าเรารู้เราคงไม่ไปเรียนไกล แต่ก็ช่างเหอะ มันทำไรไม่ได้แล้ว เช้าของอีกวันคนขับรถ พ่อผู้ใหญ่และก็หมอคนนั้น ก็มาที่ห้องพ่อเราที่โรงพยาบาล หมอเข้ามาในห้องพ่อเดินวนไปรอบๆห้อง สักพักก็เดินมาที่เตียงพ่อ แล้วแกก็บอกว่าของยังอยู่อยู่เลยมันหนักมาก อยู่ที่ท้องข้างซ้ายแต่เอาออกไม่ได้ เพราะพ่อเพิ่งผ่าตัด มันต้องรีดท้อง จากนั้นก็บอกให้ปิดม่าน ให้ไปบอกพยาบาลว่าขอทำพิธี หมอแกก็เดินรอบห้อง อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไข่ไก่มีแก้วน้ำ แล้วแกก็เดินไปมุมห้อง เพ่งในแก้วน้ำท่องคาถาของแก แล้วแกก็เดินมาที่ปลายเตียงพ่อ แม่เราก็ยืนมองอยู่ข้างๆ สักพักหมอก็บอกให้แม่แบมือ แล้วให้ทำท่าลูบๆตรงท้องพ่อเบาๆ สักพักหมอแกก็เอามือล้วงไปที่ตรงก้นพ่อ แม่เราก็มองอยู่ตลอดว่าหมอทำอะไร แล้วแกก็หยิบอะไรบางอย่าง เป็นมัดเล็กๆ มาใส่มือแม่เราแปดมัด มันคือเส้นผมที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน หมอก็บอกให้ตัด แม่เราก็ตัดตัด หมอแกก็ดูผ่านแก้วน้ำก็พูดว่า พอจะมีรูปที่ทำงานของพ่อบ้างไหม จะบอกให้ว่าใครเป็นคนทำ เขาก็พูดแบบเดิมว่าเป็นคนใกล้ตัว ทะเลาะกันเรื่องเงินเขาอิจฉา แม่เราก็เปิดรูปในโทรศัพท์พ่อให้หมอดู เป็นรูปที่ทำงานที่ประชุมกัน หมอแกก็ดูดู สักพักก็ชี้บอกคนนี้แหละ ดูกี่ครั้งก็เป็นคนนี้แม่เราก็ถามคนขับรถ เขาก็บอกว่า ว่าแล้วเชียว เพราะมันมีความเป็นไปได้ เพราะคนนั้นเขาเป็นลูกน้องพ่อ เขาเป็นคนบ้านเดียวกับพ่อเราด้วย ย่าเราก็มาเล่าให้ฟังว่า มิน่าล่ะอยู่ๆ ถึงมาถามถึงอาการพ่อว่าเป็นไงบ้าง ทั้งๆที่พ่อเราไม่ได้บอกใครเลย ช่วงที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล เพิ่งมาบอกเอาตอนที่เป็นหนักมากแล้ว เพราะแกห่วงว่าจะมีใครว่าแกไม่ทำงาน ดูดิ เป็นขนาดนี้แล้วแกก็ยังคิดแต่เรื่องงาน แล้วเรื่องที่ไปสืบมาเกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็ประมาณว่าพ่อน่าจะทำโครงการอะไรสักอย่าง แล้วเงินที่ทำมันเหลือ นายคนนี้ก็เลยเหมือนจะขอเงินที่เหลือ แต่พ่อเราเป็นหัวหน้าไงเขาไม่ยอม แล้วพ่อเราก็คงไปพูดไรให้ นายคนนี้เลยแค้นประมาณนั้น เพราะเหมือนคนที่ทำงานก็แบบรู้กันว่า ไอเนี่ยมันจะเอาตังค์ นี่คือที่เขาสันนิษฐานกัน เพราะมันมีมูลอยู่ หลังจากที่หมอแกทำพิธีเสร็จแกก็เขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษ แล้วให้แม่เราเป็นตัวเลขเขียนว่า ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด เขาบอกเป็นวันตายพ่อเรา ซึ่งวันนั้นวันที่สิบแปด อันนี้เรามารู้ตอนหลังแล้วพี่เราเล่าให้ฟัง หลังจากวันนั้นพ่อก็ดีขึ้น น้ำในปอดก็น้อยลง คือดีขึ้นมาก ทุกคนเริ่มมีความหวังจากที่พ่อเรากินไรไม่ได้เลย นอกจากน้ำเปล่ากับน้ำเก๊กฮวย พ่อก็บอกอยากกินนู่นกินนี่ แม่เราเลยถามหมอ หมอบอกกินได้กินเลยให้เขาได้กิน เหมือนอาการมันดีขึ้นแล้ว แต่ช่วงก่อนนั้น พ่อเราเพ้อหนักมาก แต่ละเรื่องที่เพ้อ คือมีแต่เรื่องงานทั้งนั้น จนวันจันทร์ที่ยี่สิบพ่อเราก็กินได้เป็นปกติ แม่เราก็ดีใจที่พ่อเรากินได้ พอตกบ่ายพ่อหายใจถี่ขึ้น บอกแม่เราว่าเหนื่อยจังเลยแม่เราเลยไปตามหมอ ก็เลยให้ออกซิเจนพ่อให้พ่อได้พักผ่อน พ่อเราก็นอนเวลาเรียกพ่อก็ตอบสนองได้ปกติ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนพ่อเราก็นิ่งๆไป แบบนิ่งไปเลยแม่เลยตามหมอ หมอบอกว่าน้ำเต็มปอดอีกแล้ว อาการจากที่ดีๆตอนแรกคือไปหมดแล้ว หมอหันมาถามแม่ว่าคนไข้ยังห่วงอะไรอีกไหม แม่บอกยังมีลูกคนเล็กจะกลับมาอาทิตย์หน้า หมอบอกว่าถ้าอาทิตย์หน้าคงจะไม่ทัน หมอคงช่วยได้ในระยะเวลาที่จำกัดให้ทำใจ แล้ววันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนเที่ยงเที่ยง แม่เราก็โทรมาบอกให้เรากลับบ้านเลยพรุ่งนี้ ตอนนั้นเราก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีไร แต่ก็พยายามไม่คิดมากเพราะเหมือนครั้งที่แล้ว แม่ก็โทรมาแบบนี้แต่ก็ไม่มีไร เราเลยไม่ได้ถามอะไรไป เวลาประมาณสองทุ่มเราก็โทรไปถามแม่ว่าพ่อเป็นไงบ้าง แม่ก็เริ่มอึกอักแล้วก็ร้องบอกว่า มาดูพรุ่งนี้เลยลูก รีบๆกลับมามาดูพ่อ เหลือพลอยคนเดียวแล้วลูก รอแค่พลอยแล้วลูก เราอึ้งมากภาพในหนังช่องเจ็ดฉายเข้ามาในความคิด ทุกอย่างมันตีกันไปหมดไม่อยากจะเชื่อ ภาวนาขอให้สิ่งที่แม่พูดเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ไม่ยังไงความจริงก็คือความจริง แม่ร้องเราร้องทุกคนในห้องร้อง เราวางสายจากแม่ไปใช้ความคิดกับตัวเอง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่เราโทรกลับมาตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆ บอกให้เราพูดกับพ่อ พูดกับพ่อหน่อยนะ แต่พ่อพูดไม่ได้นะลูก เราก็พูดยาวเลย พูดทุกอย่างที่อยากพูดบอกว่าให้รอเราก่อน ไหนบอกจะรอไงยังไม่ได้เป็นทันตะให้เห็นเลย ยังไม่ได้เจอกันเลย พ่อบอกว่าจะเจอพลอยก่อน พ่อบอกจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่หรอ พูดจบแม่ก็บอกว่า พรุ่งนี้รีบมาดูพ่อนะ เราต้องยอมรับความจริงนะลูก ระหว่างนั้นเราก็คุยเฟซกับพี่เรา ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตอนแรกมันยังดีๆไม่ใช่หรอ มันไม่มีโอกาสหายแล้วหรอ ประมาณสามทุ่มสิบห้าพี่เราบอกว่า พลอยพ่อเสียแล้วนะ เสียหลังจากแกพูดจบน้ำตาไหลเหมือนจะบ้าอะตอนนั้น หายใจไม่ออกไม่อยากจะเชื่อ เรากลับไปถึงบ้านวันพุธที่ยี่สิบสอง คือวันนั้นก็ยังทำอะไรกับศพพ่อไม่ได้เพราะเป็นวันพุธ ก็ต้องรอพรุ่งนี้ วันพฤหัสที่ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงจะเคลื่อนศพได้ พ่อเคยพูดไว้ว่า ถ้าแกเป็นไรไปให้เอาแกกลับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด แม่เราก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืน ก่อนพ่อจะเสียแม่ให้ยายเอาดวงพ่อเราไปดูอีกรอบนึง ปรากฏว่าหมอคนนั้นบอกดูไม่ได้ เพราะพ่อเกิดวันพุธ แม่เลยเอาดวงแม่ไปให้ดูแทน หมอแกก็บอกมาว่ามีวิธีคือให้แม่ ไปสวดมนต์ที่ต้นไม้ใหญ่ จะให้พ่อรอดหรือพ่อจะไปเร็วกว่าเดิม ให้วัดดวงเอา แม่เราก็เลยเสี่ยง ก็ทำตามที่หมอบอก แม่บอกนั่นแหละ หลังจากวางสายจากพลอยแล้ว แม่ก็ลงไปทำ พอขึ้นมาสักแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ พ่อก็ไปเลยมันเร็วมาก เร็วจนน่าตกใจ บวกกับคนขับรถพ่อเราก็ขับรถไปตามหาหมอคนนั้นที่เคยมาแก้ให้พ่อเรา ไปหาถึงบ้านเจอแต่แม่ของหมอ เขาบอกว่าหมอคนนั้นไม่อยู่ ไปมาเลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือแบบเราคิดว่ามันคงถึงคราวแล้ว มันคงลิขิตมาแล้วให้เป็นแบบนี้จริงๆ เพื่อนๆมีใครเคยเจอเรื่องแบบนี้กันบ้างไหมคะ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ส่วนเรื่องใครจะเชื่อหรือไม่นั้น ก็คงเป็นวิจารณญาณของแต่ละคน ขอบคุณค่ะ